ครับพี่น้อง มื้อนี้มา เพิ่น เมียอยากกินแกงหน่อไม้ สิให้เมียเฮ็ดให้กินมื้อนี้ ผมสิ ปอกให้เพิ่น เฮ็ดแล้ว ทุบ ไปเบิ่งเพิ่นก่อนเพิ่นเป็นจั่งใด จั่งใดอ้วน เซาแล้วบ่
โอ้ ใช่แน่อยู่ไปซื้อยา
อืม
นี่ ว่าแกงหน่อไม้กินนี่ปัดเฮือนกวดเฮือนอ้าว <laughs> มันบดีเนาะฟอยนะมัน
ผมยังบ่ได้ตอกตะปูเลยครับ
เดี๋ยวไปเอาฟอยตัวนั้นมา มันบดี นั่นไป ตัวใหม่ ตอกตะปูค่ะ ปัดเฮือนหูเฮือนค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมสิ ปอกหน่อไม้ท่าเพิ่นก่อนเด้อครับ ครับเดี๋ยวผมสิปอกหน่อไม้ท่าเพิ่นก่อนครับ
เอาผ้าเสร็จ ไข่ก็ชุบเออหมักมันก็เบิด กินข้าวกินน้ำ
ครับถ้าว่าง
หน่อไม้
มื้อนี้ผมก็สิพาไปหากินถ้าว่างครับ ถ้าบ่ว่างก็คือว่าผมเฮ็ดเวียกอยู่บ้านครับ ครับเดี๋ยวผมสิตัดตอนไป ตอนที่ว่ากำลังใส่
ไปอยู่ มันสายไปนะ
กำลังใส่หม้อนะครับ
ได้ไปช่วยงาน
เดี๋ยวผมสิตัดไปตอนนั้นนะครับ
เสื้อเฮานี่ก็ห้ามสิห้ามมันก็ห้ามสิเสียใจกับผัว
อ่าครับ
เออมื้อนี้ก็ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็แกงหน่อไม้เด้อค่ะเด้อพวกกำลังทุบหน่อไม้ เอาหน่อไม้มาพวกกำลังสิทุบหน่อไม้แกงหน่อไม้ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน
งามนะหน่อไม้
อืม มากินแกงหน่อไม้นำกันค่ะมื้อนี้คืออากาศก็เย็นดอกค่ะมื้อนี้อัน เทิงอัน อันนั้นก็ บ่ซัดเท่าใด
อืม
อากาศมันบ่ดีค่ะมื้อนี้ฮะ วิดีโอก็ได้บ่ค่อยซัด ว่าสิแกงหน่อไม้หั่นแหละค่ะมื้อนี้ค่ะ
ครับ
เพราะว่า พวมกำลังทุบว่าสิต้มซะก่อนค่ะต้มซะก่อนจังสิแกงค่ะ ต้มแล้วก็แกงเลยค่ะ
อืม
พวมกำลัง
มันขมบ่อ้วน
ขมอะไรค่ะคันบ่ต้มละขมค่ะต้องต้มซะก่อนค่ะ หน่อไม้เลี้ยงอะไรค่ะเพื่อปลูกขายอะไรแต่ว่าหันต้องได้ต้มค่ะ
อืม อืม
ต้มแล้วจังได้ มารินน้ำแล้วก็ย่องอย่านางแกงที่หลังค่ะ
อืม
มากินนำกันนะคะเด้อ ซีทุกท่านฝากไปอันวิถีชีวิตนะเด้อค่ะเด้อมื้อนี้หันแกงหน่อไม้มื้อนี้หัน อืม เพราะว่าฝากไปอันทางอัน อย่างก็โนเวย์
อืม
โนเวย์เนี่ยเด้อค่ะเด้อ คุณนั่นคนใจบุญเด้อค่ะเด้อ อ่านพวงกำลังที่แกงหน่อไม้ค่ะพวงกำลังไข่แหละค่ะมื้อนี้หันไปฉีดยาเมื่อวานนี่ค่ะไข้มาสามสี่มื้อแล้วแต่ว่ามันเริ่มเป็นมาเป็นอาทิตย์แล้วแต่ว่าหันบ่อัน กระโบแห้งค่ะเพิ่งมาแห้งวางสองมื้อหลังนี่เลยค่ะก็เลยบ่ได้ฮอดถ่ายวิดีโอค่ะขอโทษหลายๆด้วยค่ะ
ครับ
ให้แต่แฟนถ่ายค่ะทางโนเวย์ก็ได้ขอโทษหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทางโนเวย์ก็ได้ค่ะผู้เพิ่นใจบุญก็ได้ค่ะ เพราะว่านี่หันเพิ่งลุกได้มื้อนี่ล่ะค่ะลุกได้เพราะว่าไปฉีดยามาแล้วแต่นี่ก็ว่าที่ไปอัน หาหมออีกอยู่ค่ะนี่ก็ได้ยังหารถบ่ทันละได้อยู่ค่ะมันบ่ทันละมีรถค่ะ
บ่มีรถ
ตอนนี้หันพ่วงกำลังเฮ็ดกินกินข้าวแล้วว่าที่เข้าไปหายืมรถอยู่ในในบ้านนู่นแหละค่ะน้ำพี่น้องถ้าเพิ่นว่างหันถ้าเพิ่นบ่ว่างกับ
<laughs> ครับ
รอเบิ่งก่อนค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็มีงานคนตายนำค่ะมื้อนี้หัน
ครับ
ย่านเพิ่นบ่ว่างนำค่ะ
ครับก็ มื้อนี้
ขอฝากเด้อค่ะเด้อ
มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ก็ เฮ็ด กินแบบนี้แหละครับแต่ว่าก็ ถ้ามีเวลาก็ไปหาว่าสิพาเมียไปหากินอยู่ครับไปขุดมัน ถ้าบ่มีเวียกนะครับถ้าเสร็จเวียกอยู่บ้านครับอันนี้มันแบบมีเวียกหลายอยู่ครับก็เลยบ่ได้พาไปก็เลยบ่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งก็เลยได้ถ่ายแต่
เลาะเฮือน
อยู่อยู่บ้าน
อยู่เฮือนอยู่บ้านค่ะ
นะครับ ครับ ครับ ก็
ขอฝากติดตามด้วยค่ะเด้อ
ครับ อัน ฝากติดตามช่องวิถีชีวิตบ้านดงสารนี่นะครับ เปลี่ยนพ่อเด่นเพิ่นเปลี่ยนใหม่ครับขอบคุณพ่อเด่นในเด้อครับ ครับกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ยังติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวผมสิตัดตอนไป ตอนที่เมียผมกำลังแกงนะครับ ครับ
อันนี้พวมต้มค่ะนี่ค่ะพวมทุบต้มก่อน
เดี๋ยวผมสิ ครับ ครับมันใช้เวลานะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนต้มเสร็จนะครับ สวัสดีครับ ตอนเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ แกงหน่อไม้ มีผัก ผักเพิ่นเอามาเมื่อกี้นี่ ก็ เป็นตาแซ่บเนาะครับ มาเด้อครับ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านแล้วก็ แฟน
ครับ
คอมเมนต์
ครับ
แล้วก็ไอ้ วิถีชีวิต ฝากไปให้วิถีชีวิตบ้านหนองสารนั่นไหนเลย
อืม
เนาะ
อ่า ก็มื้อนี้ก็มาถ่าย การอยู่การกินให้เบิ่งนะครับมื้อนี้ก็แกงหน่อไม้ ครับ ก็ นี่แหละครับเป็นจั่งใดครับ
อันนี้จะเอาปลาร้าใส่ด้วยค่ะเด้อ
งามบ่ครับนี่ ครับเป็นตากินได้อครับมื้อนี้
ปลาร้าใส่ค่ะอันนี้ค่ะ
ครับ ก็มีส่ำนี้ล่ะครับอยู่แบบพอเพียงครับมื้อนี้
เพราะว่า
ก็บ่ได้มีหยังหลาย ครับ
แกงมันไหม้อะค่ะมื้อนี้ค่ะ
ครับ ก็
หากิน ตามพื้นฐานเลาะบ้านนี่แหละค่ะ
อืม ก็ฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
นี่หั่นปลาร้าค่ะอันนี้ค่ะใส่ปลาร้าค่ะ ใส่ปลาร้าแล้วแล้วก็ ถ้ามันสุกอีกจักเล็กจักน้อยก็ทิ่ม ผักใส่ละค่ะกระโปงลงแค่นั้นแหละค่ะไม่ได้เฮ็ดยากหรอกค่ะ เฮ็ดอันอาหารอีสานค่ะนี่ <laughs> กินแบบจังซี่แหละค่ะทุกวัน
ครับเอาผักขึ้นมาให้เพิ่นเบิ่งว่าครับงามบ่
ผักอันนี้แหละค่ะพวกผักหวานพวกผักสะอมค่ะผัก
อืม
ถ้าเรียกภาษาอีสานเขาคือผักเน่าค่ะ <laughs> ก็เลย
แม่นครับ
สิแกงใส่หน่อไม้นี่แหละค่ะ เพิ่งไปเก็บอยู่ในสวนนั่นแหละค่ะ
ครับ
เก็บในสวนหลังบ้านลูกสาวแหละค่ะ
ฝาก ฝาก ฝากเพิ่นดู มีหยังเว้านำเพิ่นบ่
อันฝากติดตามกดแชร์กด ไลค์ วิถีชีวิต ของแม่จันลากับน้องตั้งนะเด้อค่ะเด้อ
มัน ครับ
ถ้าอันหาก สนใจก็กดแชร์กดไลค์ ค่ะสิบ่มีอย่างมากมายดอกค่ะ
ครับว่า
เพราะว่า กินไปแบบจังซี่แหละค่ะทุกวันหากินไปจังซี่แหละค่ะเพราะว่า
ครับ ครับ
พาลูกพาหลานนี่ว่ากินข้าวแล้วแล้วว่าสิ ไปหาหมอมาแล้วสิพาหลานไปกลนมันแซงอยู่ค่ะ
ครับ
กลนมันแซง เลาะบ้านนี่นะคะเลาะท่ามเฮานี่แหละค่ะ
ครับ
พอได้ขายซื้อกระต้มขนมให้หลานกิน
ครับมื้อนี้ก็มีส่ำนี้นะครับมื้อนี้ครับ เพราะว่า ก็สิได้เฮ็ดตอกเฮ็ดเวียกครับมื้อนี้ผมก็ถ้าเวลาว่างก็สิพาเพิ่นไปหากิน ขุดมันครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ